สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูอ้อมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูอ้อมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับหน่วยสิ่งของเครื่องใช้ค่ะ เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ นี่เลยกิจกรรมสร้างสรรค์มีชื่อว่ากระเป๋าสานแสนสวยนะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าในกิจกรรมนี้นะคะมีวัสดุอุปกรณ์อะไร อ่าสิ่งแรกเลยนะที่ขาดไม่ได้เลย อันนี้เลยนี่คือใบงานนะคะ ในส่วนของใบงานจะเป็นรูปอะไรคะ รูปกระเป๋าแล้วก็ใบงานนะครูอ้อมนะคะ ตัดเป็นช่องเป็นช่องแบบนี้ให้เด็กๆแล้วนะ เพื่อในการสานกระเป๋าของเรานะคะอ่าต่อมาวัสดุชิ้นต่อมาก็คือกระดาษสีสีต่างๆนะ อ่ะอุปกรณ์เราครบแล้ว ต่อมาครูอ้อมจะมาสาธิตวิธีการสานกระเป๋าแสนสวยของเรานะ อ่ะเอาใบงานขึ้นมาแล้วก็นำกระดาษสีขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่เลย สานเข้าไปเลยนะคะ สานแบบนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลยนะเด็กๆ หลังจากนั้นพอเด็กๆสานไปจนสุดแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนสีไปด้วยนะ นี่ อันนี้ก็คือครูอ้อมทำมาเป็นครึ่งนึงแล้วนะคะ เป็นยังไงคะเด็กๆ สวยไหมคะ เด็กๆทำให้มันเต็มกระเป๋าแบบนี้เลยนะคะ เป็นกระเป๋าสวยแบบนี้เลย สีตามใจเด็กๆเลยนะคะ อยากจะสลับสีอะไรตามใจเด็กๆเลย แล้วก็เด็กๆอย่าลืมนะคะ ในขณะที่ทำกิจกรรมอยู่นั้น เด็กๆบันทึกวิดีโอ ถ่ายภาพนะคะ แล้วก็ส่งเข้าไปยังไลน์กลุ่มห้องครูอ้อมนะคะ เด็กๆ ครูอ้อมเราดูผลงานของเด็กๆอยู่นะคะอ่าวันนี้กิจกรรมกระเป๋าสานแสนสวยจบเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่กิจกรรมหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ